สวัสดีครับท่านผู้ชมมันเป็นที่เคารพรักยิ่ง พบกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนกรุงเทพโดยกำเนิดเกิดที่บุรีรัมย์อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้ผมอยู่ที่สนามประชานิเวศครับ วันนี้มีโอกาสจะมาซ้อมที่นี่ฮะ ทราบข่าวว่าเขา test 5 โลก็คือประมาณ tempo 5 โลนะครับ ผมก็เลยจะมาลอง test นะครับ ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปลุยศึกบุรีรัมย์นะครับปีนี้ผมลงในระยะ 10 โล เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการซ้อมนะครับ มาแล้วครับโฉมหน้าแก็งค์หัวสนามประชานิเวศ <laughs> นี่นะครับ <laughs> แต่ละคนหล่อๆทั้งนั้น ดูหน่วยก้านนะครับ <laughs> กลุ่มนี้วิ่ง 10K นี่ต่ำกว่า 40 นาทีทุกคนนะครับ <laughs> วันนี้วันพฤหัสนะครับที่ถ่ายคลิปก็ ใส่สีส้มนะครับ ก็มีโค้ชเอกนะครับเป็นหัวขบวน น้องป้อนะครับ เป็นแรง คนนี้สถิติ 10 โลนี่ 35 36 สบายๆครับ กลุ่มนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ แรงทั้งนั้น ผมสังเกตสาวน้อยเสื้อ สีชมพูนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการวอร์มก่อนนะครับ5 รอบ 5 4 20นะครับวอร์ม2 โลคือ 2,000 เมตร ก็ทำการ warm up นะครับเป็นที่เสร็จเรียบร้อย ครับ ก่อนจะ tempo นะครับก็จะมีการ drill กับ stride ก่อนนะครับ แพ้เขาไม่หายเลย <laughs> บอกให้ใส่ตะปุยเรียบร้อยพังวันนี้ไม่ได้วิ่ง มาดูสาวสวยของเราดิว <laughs> น้องคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ น้องกิ๊ก
ไม่ไหวพี่ หนัก
ทีมงานแก็งค์หัวสนามประชานิเวศน์ก็ทำการ warm up เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่โค้ง 200 เมตร กลุ่มหนึ่งนะครับ ขาแรงๆก็จะมีโค้ชเอกเนี่ยนะ กับ น้องป้อ วันนี้โค้ชเอกจะตั้งเป้า pace เท่าไหร่3เท่าไหร่
สัก340ครับ
340นะ3ปลายๆ ก็ประมาณก็ไม่เกิน 18 นาที
ใช่ครับ
17 ปลายๆฮะ
7 ปลาย
เดี๋ยวมาดูกัน ก็ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เพราะเขาจะต่อด้วย 400 อีก 5 เที่ยวนะครับ กลุ่มแรกก็จะมีโค้ชเอกนะครับ น้องป้อและน้องตั้ม นะครับ 3 คนนี้แรงมาก แถวต่อไปก็มีน้องไก่นะ ไป กลุ่มแรกก็จะไป3คนนะครับ กลุ่มนี้จะวิ่ง 340 นะฮะกลุ่ม2ก็ประมาณ 350 ไม่เกินเพจ4แล้วก็กลุ่มน้องกิ๊กนะฮะ ไปแล้ว กลุ่ม2ตามมาติดๆครับ กลุ่ม3ก็ตามมา ตอนนี้สมาชิกก็ทำการ tempo ระยะ 5,000 เมตร หรือว่า 5 กิโล เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วพัก ให้หายเหนื่อยนะครับอันนี้เขาจะลงคอร์ท Interval 400 เมตร 400 คูณ 5 นะครับ 5 เที่ยวต่อ เดี๋ยวมาดูสเต็ปเท้าของเขานะฮะ ออกโตยังเหมือนเดิมนะครับ น้องเอกน้องป้อ ก็ยังอยู่ แนวหน้า ไปแล้วนะครับ 400 เมตร ตามด้วยน้องกิ๊ก น้องกิ๊ก นุชนาธเอ่งชวนนะครับ ขาแรงรุ่น 20 29 นะครับ เดี๋ยวตามเชียร์เธอได้บุรีรัมย์ระยะ half นะครับ ในวันเสาร์ที่ 27 นี้ มาแล้วนะครับ เอาให้สุดเส้น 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 เวลาเท่าไหร่ป้อ
19 79ครับ
79 โอ้โห 79 นะครับ กิ๊กเวลาเท่าไหร่
97
97
ไม่ใช่
87 โอ้โห 97 ช้าไปแม่ กลุ่ม 179 นะครับ กลุ่ม 287 รอบหนึ่งผ่านไป พักกี่นาทีครับ
นาทีครึ่งครับ
นาทีครึ่งก็6 90 วินะครับ พักนาทีครึ่ง นี่ขนาดเพิ่ง 5,000 เสร็จใหม่ๆนะครับ ยังมาต่อ 400 เวลายังดีนะครับ เวลาดีสเต็ปเท้ายังดี <laughs> ซ้อมกันเยอะๆ สนุกดีนะครับ
5 2
ไปแล้ว กลุ่ม 2ไปแล้ว น้องกิ๊กเธอไม่ธรรมดานะครับเธอเป็นสุภาพสตรีหนึ่งเดียวในกลุ่มนะครับ แต่สามารถวิ่งลากได้นะครับนี่ บรรยากาศลมเย็นสบายนะครับ ท่านใดอยากแรงๆนะครับ เอาสูตรนี้ไปฝึกซ้อมนะครับ ไม่หวงกัน เที่ยวที่สองผ่านไป เท่าไรป้อ775โอ้โห77โอ้โห เบาได้เบา โอ้โหเที่ยวสองแรงกว่าเที่ยวแรกครับ เท่าไหร่เก๊ก85อีกแล้วครับกลุ่มนี้เที่ยวแรก87เที่ยวที่สอง85เที่ยวที่สามขอ80
เอาลงกว่านี้แล้วมันเลย
เที่ยวที่สามไป แล้วนะครับ
ไปนะ
เที่ยวที่สามไป เที่ยวที่สาม กลุ่มหลังก็จะเวลาก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ ความฟิตของคนเราไม่เท่ากันนะครับ มาแล้วเดี๋ยวมาลุ้นเวลา400เที่ยวที่สาม ยังนิ่งอยู่ครับ เท่าไหร่ป้อ75 77ยังเท่าเดิมนะครับ77เดี๋ยวมาดูเวลากลุ่มน้องกิ๊ก3,000กิ๊กเท่าไหร่85โอ้โหสุดยอดครับยอดเยี่ยม เวลาเท่าเที่ยวที่สอง เนี่ยมาดูกลุ่มน้องเล็กเท่าไหร่
โอ้ย90ว่ะ
90อ๋อนาทีครึ่งนะครับ เที่ยวที่สี่ไป เที่ยวที่สี่
5 4 3 2 1ไป
เที่ยวที่สี่ผ่าน กลุ่มแรกเที่ยวที่4 76ครับ เดี๋ยวมาดูกลุ่มน้องกิ๊ก เที่ยวที่4ผ่าน 83ปาโทโอ้โห <laughs> เยี่ยม
ระวังนะครับจับเด็กด้วย เขาวิ่งเร็วครับ
นี่มาแล้วครับพิตุของเรานะครับชมรมธนาคารออมสิน เยี่ยม เยี่ยมเที่ยวที่4ผ่าน นะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูกลุ่มแรกเที่ยวที่5เที่ยวสุดท้ายระยะ400ไปขอ70ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูเที่ยวสุดท้ายระยะ400เมตร ของโค้ชเอก นะครับเวลาจะเท่าไหร่
ไม่อยากไป
ขอ80 ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นดู เวลาเที่ยวสุดท้าย Interval 400 คูณ 5 เที่ยวนะครับพักระหว่างเที่ยว1 นาทีครึ่ง เอาเลยขอ85 ผมเชียร์ทุกกลุ่มนะครับไป มาแล้วครับโค้ชเอก นำเดียวมาเลยป๊าบเท่าไหร่เอก
67
เท่าไหร่67ป๊าดผมขอไว้70นะครับ โอ้โหเกินคาดก็เท่าไหร่76ทรงโซยังทรงๆนะครับ นี่ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดนี่ขาแรง นี่ เที่ยวสุดท้ายเท่าไหร่ไกล
87ครับ
87โอ้ยังแรงไป78 78พามาชมนะครับบรรยากาศการซ้อมของทีมหัวสนามประชานิเวศ เท่าไหร่81ก็คือ81 81นี่นะครับ ชายหนุ่มหรือผู้ชายคนไหนไม่ฟิตนะครับอย่าไปท้าเธอแข่งนะครับคนนี้ สัมภาษณ์เอกระยะเมื่อกี้ 5,000 เวลาเท่าไหร่อีก
17:29ครับ
7:29 เพจเฉลี่ยเท่าไหร่
3:30
ประมาณ
330
3:30
ครับ
3ครึ่งโอ้โห ตั้งเป้าไว้ 3:40 ใช่ไหม โอ้ดีเกินคาดนะครับ 5,000 17ครึ่งก็คือเพจ 3:30
ตามสภาพครับเราหนักวัน
ฝากอะไรหน่อยไหมกับสนามแห่งนี้ เชิญชวนหน่อย
ก็เชิญชวนนะครับใครสนใจ จะมาร่วมความมันด้วยกันเนาะ แล้วก็จะลงคอร์ททุกวันอังคารกับพฤหัส
โอ้ใช่รับรองใครมาฝึกกับโค้ชเอกคนนี้นะครับรับรองเก่ง ผมเองก็เนี่ยมาได้ <laughs> ความแกร่งนี่แหละครับ
ช่วยกันลาก
โอเคขอบคุณโค้ชเอกครับ
ครับครับขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเล็กๆน้อยๆการซ้อม ครับ 5,000 ต่อด้วย405 เที่ยว ผมเองมาได้ New PB นะครับ เพจเฉลี่ย349นะครับ349 19 นาทีนิดๆ19 นาที 08ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ